อื้อหือน้ำตาตกลงโจกจากโบกมันจังสิพออืม
บอกกูเนี่ยมามาผู้เดียว
ฟางง่วงอะ
อื้อหือของแท้
ชื่อเนี่ยพ่อ พ่อกูก็เครียดแล้วพ่อกูนะกูเลย
เป็นแต่จังตอกซน
ยี่ลีนี่
เพิ่มความหวานเข้าไป
เครียดว่า
ฮะ
เพิ่มความหวาน
บ่เกลือนำดอก
โอ้ยบ่เกี่ยวกับดอก
เออ ไอ้เป็นฟ้าฟังเสียงเขาว่าเปิดป๊อกแหงๆนี่ครับ
เอ้า
เปิดค่อยนี่บ่ได้
เออ
โอ้กูเลยบ่เคยว้าวอ่ะพ่อ
แน่นอน หินเจ้าที่กันจะน้อย
กับเตรียมอย่างเดียวแล้วกู
ว่าเรียกเจ้าที่เป็นแต่ก็จะดีกับเจ้าที่
โอ้ยบ่ถ้ามันคิวหินหลายหินน้อยก็บ่ได้ต้องหินประมาณดี
ฮะ
บวกเราข้างแน่ บวกประมาณซำนี้
สูคืบหนึ่งสูสองนิ้ว
สองนิ้วพอดีพอดีเกินพอดีเกิน
ปาดโท พอดี มันไม่ได้พอดีเลยนี่พอดีเมาแล้วนี่
หันไปถามคนรักสุขภาพไหม
โอ้ยหัวหนุ่ม เมื่อไรลืม
คนรักสุขภาพ โอ้โห
มึงรูปมือเลยอ่ะ
เอายกยกยก
อ๋อรูปมือลงนี่มาอะไร
คิดไม่ได้เพราะเรื่องขลูอัน
เออเอาเอาเออเอา
มันมันหินเปิดคลิป กูละเอียดพอดีบุกเละหินเปิดคลิป
สองนิ้วเบาๆ
กูโทษได้ไร
มึงต้องคิดดิมึงต้อง มึงต้องบอก
คมคอ
มึงต้องบอกมึงอ่ะ
คือนี่คมคอเลยอันโบกเนี่ย
มาจากพี่น้องเดินกำลังทั่วลาบเป็ด
โบกคมคอเลยแล้ว
มึงต้องกินมึงเอาเต็มคำมึงก็พอฟิล์ม
ถูกแล้วลาบเป็ดแล้วแล้วลาบเป็ด อย่างตะลาบ
สักนี่แหละผู้บ่าวไอ้เนาะผู้บ่าวไทยบ้านเนาะอืมแซ่บพี่น้องเลย
มึงจะซื้อเมอร์มันยากดอก
ไม่ใช่
แซ่บพวกเริ่มท้อง
พอได้กินเหล้า
โป้กันเลยโบกนี่
แด่คนฮักที่จากไป
นี่อ่ะ
กูตามมึงตายดิ
จะได้รู้สึกกินฮอดบ้านได้วิทย์กูวิทย์ไปเลย
บุกต่อไปแล้วแต่แม่เลย
อีพ่อเครียดบ่เศร้าซื้อโทรศัพท์มือ
กูบอกมึงแล้วยังว่าจะไปเอายังว่า
ซื้อโทร ซื้อโทรศัพท์เบิดสองมือนี่พ่อเครียดบ่เศร้า
ไปฮอดพูดจะเอาเครื่องเพลงเพลงกูว่าแล้วบ่ฟังความกู
จังเลยเมื่อกี้
เฮ็ดดีเกินเมื่อกี้นี่
เออเฮ็ดดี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 มาเด้อพี่น้องเด้อทำเนี่ยผู้บ่าวไทบ้าน
อย่างหมื่นห้าเนี่ยแต่ก็คือสมัยตะกี้นี่กว่าไอโฟนนะมัน เกินนี่กูก็หมื่นห้าเลย
ถ้า
บนาน
จากเจ้าเปาโลไปกรมแรงงานไกลนะ
ไกล
พนักงานไปตั้งแต่ตีสามเนี่ย
มันมันมันบ่ดีดีสะ
บอก
โอ้
เลยบ่แตก
จะที่คิวอาจจะบอก
กูนัดตัวโลกยุบเปาโล ตัวโลกเปาโลแล้วกูนัดย่างไป
โคตรสุด
เฮาแล้วก็
กรมแรงงานเจ็ด
เว้น
โจ
กิโล
ตอนเหยียบนะเว้ยว่าตายห่าไป
ฟิล์มเพราะว่า
คือดีมีไหม
ซื้อโทรศัพท์มึงเนี่ยเลย
เรามันหวานอยู่แล้ว พี่ไม่ได้จัง
คนนั้นแนมมดเดี๋ยวลำร้านกูลำร้านโต๊ะอาหารตามสั่งเนาะ
เลี้ยงส่งทีมงานไป ต่างประเทศพี่น้องเด้อขออนุญาตเด้อบ่ได้ไปหาอยู่หากินได้มื้อนี้ เนาะ
เจอกูว่าแล้วยาแล้ว
ฮ่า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 
ก็เทียมบ่ได้
กินข้าวมื้อนี้
มาจับมาเลยมันมีหอยนั่น
กินข้าวเนาะ
อืม
เลยมีแต่หอยหอยแล้วรถ
ถ่ายทอดบรรยากาศชีวิตบ้านนอกให้เบิ่ง
ข้าง ข้างจาง
มันบ่มีน้ำหนักบ่
วันนี้เลยอยากไปนอกน้ำเข้าอยู่อ่ะ
โอ้
จ้างเนาะเขาว่า
ถ้าข้อถามคนรู้สึกดู
เขาว่ามอไซค์ก็
ก็อยากไปอยู่วิทย์ทหารท่าทอบอก่อนท่าเบอร์แดงทอบอก่อน
เก็บเงินไปเลย
นี่มันเหยียบข้างว่างเครื่องเขาเหยียบของของยางแตกอยู่
คือเข้าหัน
ท่าทอบอก่อน
ไปดับปีสองปีก็มาบ่ฟีมันอยากไปอยู่แล้วบ่ฟี
ท่าทอบอก่อน
สู้เอาได้ได้ยินเอาทีมงาน
อีพ่อเครียดเฮ้ยยังบ่เศร้าอยู่เนี่ย
สู้เอาเด้อ บ่คิดว่ากูเด้อบ่คิดว่าอายเด้อ
แล้วเขาก็ไปบนเบิ่งเสื้อเบสให้เขาเลย
อืม มีย่างบ่พี่น้อง เอาซ้ำนี่แหละครับกินข้าวก่อน
เบิ่งคลิปเยอะเจ้าก็นำมาตามกลมก็จะ
ผู้บ่าวไทยบ้าน
กูก็คิดว่าแต่ว่า
จอยอยู่
ซ้ำนี่แหละผู้บ่าวไทยบ้านบ่ต้องรู้ล่ะ
อาเสียร่างอันอันนอนนะนะ
มีแค่กระป๋องเยอะซ้ำหันแหล้วเนาะ
แม่มันจะชั่วโมงครึ่งยังมานอน <laughs> กูมันมีเตอร์เนี้ยว่ะ
ซ้ำนี่แหละผู้บ่าวไทยบ้านเนี่ยกินมีซ้ำนี่แหละ
มึงมีเตอร์อย่างวะเฮา
บอกอาปะอาปะ
บ่ต้องรู้ล่ะ
บ่ได้วะ
ข้องกินบ้านี่
มันน้อยมันบ่เนี่ยกับหมูกูเลยบ่กิน
ข้องกิน
เอา
กูส่วนมึงนะนำกูนี่นะสิบโลไปกรมแรงงานไปนำกูบอ
ฝ่ายเอฟ ซี ในโซ่จอ ข้อวับได้ยอบ่ได้ บ่ได้
บ่ได้ครับเพราะว่ายังซิเปอร์ซ่องนะครับ
ระยะคาแท็กซี่
ถ้าติดตามนะครับยังซิเปอร์ซ่องอยู่
เออ เปิดรถ เอาพอซ้ำนี้พี่น้อง
ผมกับเปิด